ที่อำเภอสองพี่น้อง การจัดบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดของอำเภอสองพี่น้องครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้เลือกเขตตำบลบางเลนเป็นสถานบำบัดรักษาซึ่งมีผู้ผ่านการบำบัดรักษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คนทั้งนี้ได้กำหนดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง สาม กันยายน โดยผลการบำบัดรักษาได้ผลเป็นที่น่าพอใจมีการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะปรากฏว่าไม่มีสารเสพติดอยู่เลยผู้ผ่านการบำบัดรักษาทั้ง เจ็ดสิบห้า คนอยู่ในการดูแลและติดตามของสาธารณสุขจังหวัดซึ่งจะมีการตรวจติดตามในระยะ เก้าสิบ วันหลังจากสิ้นสุดการบำบัดรักษาแล้ว โครงการนะครับเพื่อนเตือน เตือนเพื่อนกระตุ้นเยาวชนนั้นเป็นแกนนำรณรงค์ป้องกันยาเสพติดและการแพร่ระบาดของโรคเอดส์และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทสารระเหยและยาบ้าที่ได้ระบาดเข้าสู่กลุ่มนักเรียนนักศึกษาทำให้เกิดปัญหาสังคมทุกรูปแบบ ดังนั้นทางศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอถลางจึงจัดการอบรมโครงการเพื่อนเพื่อนเตือนเพื่อนขึ้นเนื่องจากเห็นความจำเป็นที่ต้องร่วมกันแก้ปัญหาโดยกระตุ้นให้เยาวชนเป็นแกนนำและมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะมีจิตสำนึกในการป้องกันและแก้ปัญหาช่วยกันตรวจตาดูแลและเตือนสติผู้ที่อาจจะหลงผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นการยาการเสพยาเสพติดค้าประเวณีตลอดจนการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง กระทรวงสาธารณสุขจัดประชุมทางวิชาการประจำปีเพื่อพัฒนาทางวิชาการขึ้นให้ทันต่อเทคโนโลยีที่สมัยใหม่และนำไปแก้ไขปัญหาสาธารณสุขนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ กระทรวงสาธารณสุขจัดให้มีการประชุมทางวิชาการขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดจัดขึ้นที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้ชลบุรีโดยมีนายกรทัพรังสีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมประชุมและมอบนโยบายแนวทางปฏิบัติในทศวรรษหน้าของกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยสำหรับการประชุมทางวิชาการนี้ผู้เข้าร่วมประชุมจากทุกกรมกองในกระทรวงสาธารณสุขจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย คนทั่วประเทศจะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกันอันก่อให้เกิดการพัฒนาทางวิชาการเพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการให้บริการและการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานวิชาการอีกจำนวน สองร้อยหกสิบหก เรื่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าในทศวรรษหน้ากระทรวงสาธารณสุขจะต้องมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อประชาชน ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจราชการที่จังหวัดปราจีนบุรี นางสุนทนันสุนันทากาญจนะอัครเดชผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะเดินทางไปตรวจราชการและติดตามผลการดำเนินงานในการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณและการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานต่างๆโครงการกองทุนเพื่อสังคมแผนการปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์แห่งชาติและการนำโครงการของจังหวัดมาบูรณาการเข้าด้วยกันมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องสรุปรายงานการดำเนินงานในโครงการต่างๆโดยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อสังเกตและข้อแนะนำในการดำเนินงานของโครงการต่างๆเพื่อให้หน่วยงานนั้นนำปฏิบัติต่อไปอีกด้วย ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมข่าวต่อ
ซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่คอร์รัปชัน ทำงานด้วยความเสียสละและเต็มกำลัง จิตใจดีช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นผู้นำและกล้าตัดสินใจ เหล่านี้คือคุณสมบัติของผู้แทนราษฎรที่คนไทยต้องการ เลือกผู้แทนที่มีคุณภาพเพื่ออนาคตของชาติที่มั่นคง
บริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือหรือ เอ็น อี ซี แอล เตรียมแผนเปิดทางด่วนบางปะอินปากเกร็ดเต็มเส้นทางแจ้งวัฒนะบางไทรเดือนตุลาคมนี้พร้อมจัดแคมเปญเฉลิมฉลองการเปิดทางด่วนสายใหม่เต็มเส้นทางครั้งนี้ด้วย นายสวิทย์พึ่งเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือจำกัดหรือ เอ็น อี ซี แอล เปิดเผยว่าขณะนี้บริษัทเตรียมแผนที่จะเปิดให้บริการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดระยะที่สองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตบางปะอินซึ่งถือเป็นการเปิดให้บริการทางด่วนบางปะอินปากเกร็ดเต็มเส้นทางโดยมีกำหนดในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ทางด่วนที่จะเดินทางขึ้นเหนือได้เป็นอย่างมากนอกจากนี้บริษัทเตรียมมอบส่วนลดพิเศษแก่ผู้ใช้เส้นทางสายบางปะอินปากเกร็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงแจ้งวัฒนะถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจาก สี่สิบ บาทเหลือ สามสิบสอง บาทและช่วงแจ้งวัฒนะบางปะอินจาก ห้าสิบ บาทเหลือ สี่สิบ บาทโดยจัดในรูปแบบคูปองเป็นเล่มๆเล่มละ สิบ ฉบับราคา สี่สิบ บาทจะขายเล่มละ สามร้อยยี่สิบ บาทและราคา ห้าสิบ บาทจะขายเล่มละ สี่ร้อย บาท ทั้งนี้สำหรับผู้ใช้ทางนัดเดินทางด่วนเมืองทองธานีบริษัทได้กำหนดเป็นส่วนลดพิเศษในอัตราส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจาก สี่สิบ บาทเหลือ ยี่สิบแปด บาทโดยการทำแคมเปญเฉลิมฉลองการเปิดด่านทางด่วนบางปะอินปากเกร็ดเต็มเส้นทางจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีจัดงานทดสอบหุ่นยนต์เพื่อคัดเลือกเลือกทีมเข้าแข่งขัน ที พี เอ Robocon เก้าสิบเก้า ที่โรงเรียนนายเรืออากาศสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีได้จัดงานทดสอบหุ่นยนต์รอบคัดเลือกเพื่อจะนำหุ่นยนต์ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าแข่งขัน ที พี เอ Robocon เก้าสิบเก้า หรือการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ณ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เดอะมอลล์บางกะปิและเพื่อหาตัวแทนประเทศไทยไปร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติณประเทศญี่ปุ่นสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกมีทีมแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทีมจาก ยี่สิบแปด สถาบัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานเอกชนจัดงานที่สุดในเมืองไทยเพื่อนำของดีจากทั่วประเทศนั้นมาจำหน่าย นางปวีณา หงสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานที่สุดในเมืองไทยที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทเอกชนจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้จักเมืองไทยมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบโดยในงานได้รวบรวมการแสดงจากภาคต่างๆสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์ที่เป็นที่สุดในเมืองไทยมาจัดแสดงอาทิครกส้มตำที่ใหญ่ที่สุดกรดพระขนาดที่ใหญ่ที่สุดแหนมยาวที่สุดในเมืองไทยเป็นต้นพร้อมทั้งจำหน่ายสินค้าเพื่อนำรายได้มอบเป็นการกุศลการจัดงานที่สุดในเมืองไทยที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะจัดขึ้นระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ จังหวัดตรังร่วมกับหอการค้าจังหวัดนะครับจัดงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่สิบเพื่อประชาสัมพันธ์หมูย่างซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น วันนี้ที่หน้าโรงแรมธรรมรินทนานายยงยุทธวิชัยดิษฐรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่สิบจัดโดยจังหวัดตรังร่วมกับหอการค้าจังหวัดตรังเพื่อประชาสัมพันธ์หมูย่างซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรังให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นทั้งยังช่วยเพิ่มพูนรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการย่างหมูและผู้เลี้ยงสุกรนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายรัฐบาลและนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานมอบเป็นทุนอาหารกลางวันแก่นักเรียนที่ยากไร้รวมทั้งนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดต่อไปสำหรับการจัดงานในปีนี้นอกจากการจำหน่ายหมูย่างจากผู้ประกอบการทุกรายของจังหวัดตรังแล้วยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีขบวนพาเหรดแฟนซีการแข่งขันกินหมูย่างและการแข่งขันวิ่งหมูอีกด้วย